แต่ละมื้อแต่ละเว้นพี่น้อง ทุ่มเทเวลาให้กับการฝึกฝนการติดลม อาจารย์ใหญ่มากหอดมือแรกก็บ่ได้เฮ็ดหอดงาน ยากเด้อรถหน่อยรถแหน่อยู่นี่ติดแต่ลม
ซื้อมาอีกในที่จักคันซื้อมาอีกในจักคัน
ฝนฟ้าก็ตก สิซื้ออยู่ให้นี่ก็มั่งโพ่นออกก็เพิ่นพี่กายนี่ครับป่านคันแท้ไม่ สงสัยสิลมขางโพ่นครับ ลงบ่ไหลเลยอู้ เขาเพิ่นก็ว่านไปแล้วพี่น้องฝนก็มาเหาะของเพิ่นอีก จังขนาด โอ้จักสิเฮ็ดจังใด รถใหญ่ก็บ่ได้ไปเฮ็ดงานครับมื้อนี้ฝนตกเพิ่นก็ฮ้อก็ลงมาหอดมาหอดก็ว่ากระเป๋าเสียนำทาง คนจะได้มาสวยแท้ โอ้ยอึ้งขนาดเนาะ ให้หน้าก็ให้หน้าหน่อยครับ อนาคตมันสิบ่ปรับใหม่อยู่บ่นี่ อ๋อเมืองท่ารางเมืองอีกมันสิตะปั่นได้อยู่บ่นี่ บอกบักตาปั่นซอยสิเฮ็ดจังไดนี่ มันโกงบ่รู้ได้บ่ ว่านี่รถฟอร์ดไทยไว้บ่นี่
เอาอยู่แบบว่ากิ่งรุงรุง
แต่ละมื้อแต่ละเว้นครับเพิ่นว่านเขาไว้แล้วโอ้ยจักสิเฮ็ดจังไดครับ หนักอกหนักใจนำเพิ่นคือกันครับ ผมก็ เนาะ เว้าดีความคิดดี ผมก็ฟ้าวให้ซุคนครับแต่ว่ามันไปได้ซ้ำนี่เนาะ ฮะ
มันจังสิทำงานตัว
เนาะ รถก็บ่มี
ไปที่ละรอแล้วก็ไป
ไป
ไปสุดนี่แล้วน้ำก็ต้องอาบ
ศูนย์คูโบต้าอยู่ไสมาหาเนี่ยผมสิเอาL52 อีหยัง โอ้มันบ่ได้แล้วนะน้องบานดินมันดินถามมันบ่มีน้ำมันก็มึนนะ มันต้องถามมันกามนะเฮ็ดจังได๋ซั่น
กล้าไหมบ่
รถฟอร์ดไทยตัวให้นี่
ไอ้เบิดตัวให้
ว่านี่รถฟอร์ดไทยสมมุตินี่ โอ้นี่รถฟอร์ดไทยอีกครับ เอามาเมืองเย็นอีกขั้นไปได้ <laughs> อุ้ยหอยหล่อ หล่อปั่นหมด มันสิปั่นไหนบานนี่ น่าสิบ่เสียกระปุกแล้วถิ่มเว้ย
เขากวงกันแล้ว มองนู่น มันไหลมาอยู่หัวเบิดเบิ่งที่อยู่นู่นบ่มีเด้อ <laughs> บ่ได้แล้ว อู้นายแต่ให้ใหญ่เว้ย
ฝ่าฝน
เอาให้นี่คือปั่นแล้วคนละเจ้า
อันนั้นคนละเจ้า
แม่นไปเบิดบ่ฮอดเลย ตกมาอีกแล้วหวาน เดี๋ยวสิปักตะไคร้ให้
ไทยแล้วตีไหนตีสองหรือตีหนึ่งเหมือนนั้น
ตีสาม
ไทยกลางคืนได้นี่
บางทีพี่น้องไทยขึ้นจนหัวหนอง
<laughs> โอ้
ถ้าจะได้ไทยกันขึ้นหัวหยองเลย
จังเลย
จังว่าผมเศร้าเฮ็ดจังซี่อยากหัวหยอง
<laughs> เว้าดีเลย
โอ้ฝนตกมาอีกแล้ววะ
ชิบหายแล้ว
ยังคือบ่มีหวาน
โอ้
อายุบ่มีลูกน้อยบ่ได้รับงานปั่นไปไหวบ่ได้ปวดหัว
ดี เขาก็ได้มากองใส่กันเบิดแม่นความเพิ่นว่าอยู่ดีตัวนี้
ไม่อีหลี
ของได้มันต่ำ
เดี๋ยวทุกคนไม่ปั่นเนี่ย บ่ปั่นใส่กันอยู่เนี่ย
ไป
ยังบ่
ไปออกรถ
ไปท้ายสูบยากับท้ายเป็นนี่โอ้ยเป็นบ้าบ่
ไปออกรถอีกคันหนึ่งบ่
ไปที่ไหนปะ
ก็แต่ไปซื้อลอตเตอรี่มาใส่88กับ85 โอ้ย95
เออ ดีอยู่เด้อล่ะดาวก็ได้
ดาวอีหยัง
ดาวเลยติ
ข่อยสิดาวอยู่ปีหน้านี่
ปีนี้แหละ <laughs> ปีหน้าไปใส่
ปีนี้เอามาลงกันเลยเนาะ
เออ
อยู่ไสเขาให้ดาว
โอ้ย
ฝนใหม่เลยพี่น้อง
บ้านขี้เล็กนี่ไปเอาอยู่นี่เอาเงามานำรถไป
ค่อยบ้านดาวได้เอา
ได้
ส่งเดือนจักบาท
ดาวเครื่องนึง
อุ้ยปั่นบ่ได้เลยนี่เละครับ
ก็เลยว่า
ให้นี่ก็รถฟอร์ดไทยสุบ่นี่ อ๋อ มามีแต่ให้ใหญ่ๆพี่น้อง
เท่ทุกวันละว่าอยู่เด้อ
มีอีกบอนก็ยังดาวเนาะ
โอ้ห้องรถใหญ่
จักหมื่น รถหน่อยจักหมื่นสี่
ห้องรถหน่อยว่า ของสาธิตแล้วแต่ว่าเสื่องว่าเป็นของใหม่
ของสาธิต สาธิตทองจันทร์
สาธิตใจต่ำ
โอ้ยเฮ็ดจังไดล่ะบานนี่
วิ่งสองกองอยู่
ให้ใหญ่ๆนี่จังมาปั่นให้เราทีหลังมันสิเดียวบ่ล่ะบาน
เราก็ไปซื้อพัดลมอบแห้งมากินมาเป่า
ความคิดโอ้ดี
เอ้าเป็นยังไงเปิดบ่ได้เลย แต่บ้องรถเก่ง เอาแม่หน้าได้ทำเลย
เอา ตอนนี้ตัวซอยมาอีกแล้ว ถอยหลังลงไปโดด มาวันนี้ จับกล้อง ย่ำยาเราบ้างกัน
บ่หวานละสะ
ถ้า อะไรจะไหนย่ำอยู่
บ่ได้ครับ
โอ้
กาเกิมเนี่ย
เกิบยังก็ไม่ใหญ่
กาเกิมเนี่ยเลย เกิมได้จะบอก
ได้อยู่ครับ
เดี๋ยวตอนนี้อยาก ซื้อมา100,000ละ โอ้ แล้วก็ ซื้อมาก็ไม่ได้สั่งนะ
ผู้ใดครับ
เนี่ย
ผู้ใดครับ ผู้ใด
อ๋อ
เจน
นางแม่มากนางแม่ว่า ว่าเป็นเงี้ยก็
อาจารย์ใหญ่เพิ่นว่า รถจอดอยู่เฮือนอีกสองคันหมุนถอยลงไปโหลดว่าซั่น ไหนอยู่บ่กล้อง แล้วโซ่ใหญ่หลายมันใส่ยาก บ่ทางนี้ไปผลต้องผลเนาะพี่เนาะ
มันก็ซ้ำเก่ามันต้องแข้งจักหน่อยไหมก็ เอียงน้อยๆมันก็เข้า
โอ้ หางคนละตัวจ้ะ
ว่าได้ต้องเอาข้ามการนั่นน่ะกี้ เออใช้ขาเราที่มันก็ได้ เพราะมันขาอ้ายที่ให้ร่มคุมเสื่อม ไปสิมาทายอิหยังอยู่นี่
อ่ะฝาก
บ่บ่บ่
โอ้ยถือให้แน่
ให้บักกล้องพุ่น
เอากล่องเฮา
เอ้ยน่าถือว่าจะเบิ่งนี่
น้ำดีเลยน้ำมันบ่ ขึ้นก็บ่ได้ครับ
โอ้ยบอกดีเลย เอา เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เหลือหน้าอีกเท่าไรครับ จักสิลงไหนบ่ได้หมื่น มันเป็นดินท่ามนะครับผม ถือฝนไปเนี่ยติดเครื่องปั่นกลมหมุนรูด้วยครับกับล้อหลัง อาจจะได้กับฝากก็ได้ก็แชร์ครับ คลิปต่อไปได้สิมึงมันสิลมอีกบ่